เสี่ยแขกรายงานสด ตะวันฉายหลังถูกเตะจนขาหักศึก ONE ลุมพินี เสี่ยแขกสมชายเทศเทศมหาวิทยาลัย ในค่าย พี เค แสนชัย แถลงการตะวันฉายตอนถูกคู่แข่งเตะจนขาหัก หลังจากนั้นไม่นาน ตะวันฉาย พี เค แสนชัย แพ้ ที เค โอ หลิวเมืองหยาง นักชกปกติในศึกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทคู่เอก ONE ลุมพินี หนึ่งสามเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ในอดีตไฟต์ดังกล่าวต้องจบเพียงแค่ยกแรกเท่านั้น เมื่อตะวันฉายโดนหลิวเมิงเตะเข้าที่ขาเต็มๆ ถึงกับต้องทิ้งตัวลงไปนั่งกับพื้น และลุกขึ้นมาสู้ต่อไม่ไหว พื้นหลังที่คนส่วนใหญ่เห็น มีการคาดการณ์ในตอนแรกว่าตะวันฉายหนักถึงขั้นขาหัก ล่าสุด เสี่ยแขกสมชายเทศมณฑลรุ่งเรือง ในค่าย พี เค แสนชัย ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นี้ด้วยว่า ตะวันฉายขา พี เค จังหวะโดนเตะแล้วทำให้เจ็บขา เขานั่งลงแล้วบอกผมว่า ลูกพี่ขาผม ผมเลยบอกตะวันฉายให้หมอดู ผมเครียด เห็นใจตะวันฉาย เขาขยันซ้อมมาก เขาตั้งใจมาก ทำน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ โล ลดมาเป็นเดือนที่เขาทำได้ วันนี้ตกเย็นขึ้นมา แปด โล เป็นเวลานานขึ้น บอกผมว่าเขาปวดมากเป็นพิเศษ ชกมวยมากให้ผมมั่นใจว่าจะชนะ ตอนนั่งลงผมใจแป้วเลย บางทีอาจจะเป็นอันตรายมาก การเตะน่องมัดใหญ่ถึงกับขาหักเลย ผมภาวนาให้หายกลับมาชกมวยได้ โดยไม่ต้องผ่าตัด ขอให้ตะวันฉายหายเร็วๆ คนรักกันให้กำลังใจกัน คนล้มอย่าข้าม เดี๋ยวเขาต้องกลับมา ให้ติดตามกันต่อไป